เอาละครับกราบสีผมมาพบกันแล้วผมระดับนิยายระบบคัดลอกพรสวรรค์นะผม
วันนี้เป็นตอนที่ 1515 ถึงตอนที่ 1516 นะครับผม
เอาละครับเพื่อการเสียเวลาผมไปรับชมรับฟังเรื่องราวต่อจากเมื่อวานดีกว่าครับ มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับเย่ทีในการสร้างกฎเกณฑ์เยาวชนมากกว่าหนึ่งอย่างนอกจากนี้กฎเกณฑ์เยาวชนที่ถูกฝึกฝนโดยครอบครัวทั้งสี่ของเขานั้นพวกมันก็ต่างถูกสร้างขึ้นมาโดยเย่เทียนทั้งหมดดังนั้นเย่เทียนจึงสามารถเข้าใจกฎเกณฑ์เยาวชนของพวกเขาได้อย่างถ่องแท้เขาเพียงแค่ต้องทำการศึกษาเกี่ยวกับร่างกายเยาวชนของพวกเขาและกฎเกณฑ์เยาวชนที่มีความสอดคล้องกับกฎเกณฑ์ของต่างโลกเท่านั้นซึ่งมันก็ถือว่าเพียงพอแล้วแต่ในครั้งก่อนเย่เทียนก็ได้สร้างกฎเกณฑ์เยาวชนขึ้นมาอีกหนึ่งชุดก่อนที่เขาจะสามารถสร้างกฎเกณฑ์เยาวชนผู้แข็งสุดขึ้นมาได้จากการที่ทำการหลอมรวมพวกมันและในตอนนี้เขานั้นก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนมันได้เล็กน้อยเพื่อให้มันมีความเหมาะสมสำหรับครอบครัวของเขาหลังจากนี้เย่เทียนก็สามารถสอนกฎเกณฑ์เยาวชนเหล่านี้ให้กับครอบครัวของเขาได้และเมื่อพวกเขาทำการฝึกฝนพวกมันทีละขั้นตอนพวกเขาก็จะสามารถฝึกฝนกฎเกณฑ์เยาวชนที่มีความสอดคล้องกับกฎเกณฑ์ของต่างโลกได้และเมื่อพวกเขามีกฎเกณฑ์เยาวชนสองชนิดที่เหมือนกันพวกเขาก็จะสามารถทำการรวมพวกมันและกลายเป็นเยาวชนผู้แข็งสุดขึ้นมาได้และในเวลาเพียงไม่กี่สิบอาณาจักรเย่เทียนก็ได้สร้างกฎเกณฑ์เยาวชนที่มีความเหมาะสมสำหรับครอบครัวของเขาโดยทำการสรรสร้างมันมาจากร่างกายเยาวชนแข็งแกร่งสุดของเขานั่นเองหลังจากนั้นเย่เทียนก็ทำการสร้างครอบครัวของเขาด้วยกฎเกณฑ์เยาวชนทีละชนิดเย่เทียนได้ทำการฝึกฝนพวกเขาแถมยังได้ทำการจัดหาทรัพยากรจำนวนมากมายพวกเขาอีกด้วยและภายใต้การแนะนำของเย่เทียนบวกกับทรัพยากรจำนวนมหาศาลเซียวอยู่และคนอื่นก็สามารถที่จะเข้าใจกฎเกณฑ์เยาวชนที่มีความสอดคล้องกับกฎเกณฑ์ต่างโลกได้สำเร็จดังนั้นไม่ช้าพวกเขาจะต้องเข้าสู่ขอบเขตเยาวชนผู้แข็งสุดได้อย่างแน่นอนในตอนนี้พวกเขาจำเป็นจะต้องยกระดับกฎเกณฑ์เยาวชนทั้งสองให้เข้าสู่ขอบเขตระดับเขียมกัดให้ได้เสียก่อนซึ่งมันจะทำให้ความแข็งแกร่งของพวกเขานั้นยกระดับขึ้นมาเป็นจำนวนมากและพวกเขาก็จะเหนือกว่าเยาวชนระดับสูงสุดคนอื่นหลังจากที่พวกเขาสามารถยกระดับกฎเกณฑ์เยาวชนทั้งสองให้ไปอยู่ในจุดสูงสุดในขอบเขตเขียมกัดได้แล้วพวกเขาก็จำเป็นจะต้องทำการรวมรวมพวกมันทั้งสองเพื่อที่จะสามารถทำลายพันธนาการและกลายเป็นเยาวชนผู้แข็งสุดให้ได้และด้วยคำแนะนำจากเย่ทีแม้ว่าเขานั้นจะไม่สร้างกฎเกณฑ์เยาวชนมาด้วยตัวเองแต่มันก็ใช้เวลาไม่นานมากนักกว่าที่พวกเขาจะสามารถยกระดับเข้าสู่ขอบเขตเยาวชนผู้แข็งสุดได้แต่ถ้าหากเย่เทียนไม่ช่วยเหลือพวกเขา พวกเขาก็อาจจะต้องใช้เวลามากกว่าหลายปีที่แห่งความมืดเพื่อที่จะยกระดับเข้าสู่ขอบเขตเยาวชนผู้แข็งสุดแต่ด้วยคำแนะนำของเย่เทียนนั้นมันใช้เวลาไม่ถึง1 ปีแห่งความมืดด้วยซ้ำและเมื่อหลายปีผ่านไป ผู้ถูกตนจำนวนไม่ถ้วนภายในพิทักษ์แห่งความมืดนั้นก็เริ่มรับรู้ถึงวิกฤตที่เดินทางมาถึงเพราะมันได้มีข่าวลือเกี่ยวกับหายนะครั้งใหญ่ที่ได้แพร่กระจายออกไปทั่วบริเวณซึ่งในปัจจุบันนั้นพิทักษ์แห่งความมืดไม่ใช่พิทักษ์แห่งความมืดแบบเดิมอีกต่อไปเพราะจำนวนของระดับบรรพชนนั้นเพิ่มขึ้นมากกว่า10เท่าและบรรพชนของเผ่ามนุษย์นั้นก็มีจำนวนมากกว่า3ล้านและในหมู่ของพวกเขาก็ยังมีบรรพชนหลายคนที่ได้รับการยกระดับกลายเป็นบรรพชนระดับสูงสุดซึ่งบางคนนั้นก็ใช้กฎเกณฑ์บรรพชนที่ได้รับมาจากเย่เทียแต่มันก็ยังมีบรรพชนบางคนที่สามารถสร้างกฎเกณฑ์บรรพชนขึ้นมาด้วยตัวเองได้และด้วยบรรพชนจำนวนหลายคนจำนวนดังกล่าวมันก็เพียงพอแล้วที่ทำให้กอรังใดๆก็ตามไม่สามารถเทียบเคียงได้และเผ่ามนุษย์ภายในปัจจุบันก็ไม่จำเป็นจะต้องคำนึงถึงกอรังอื่นๆว่าพวกมันนั้นจะสามารถอยู่ในสายตาของพวกเขาได้อีกต่อไปและเป้าหมายของเผ่ามนุษย์นั้นก็มีเพียงต่างโลกเท่านั้นในเวลานี้นอกจากนี้เผ่ามนุษย์นั้นยังมีจุดรับส่งทรัพยากรที่มาจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์พวกเขานั้นได้รับทรัพยากรมากมายมาจากอาณาจักรศักดิ์สิทธิ์เสมอดังนั้นบรรพชนเผ่ามนุษย์จำนวนมากจึงมีทรัพยากรอย่างเพียงพอและพวกเขาบางคนนั้นก็ได้รับการยกระดับกลายเป็นบรรพชนระดับสูงสุดทีละคนและยังมีพวกเขาบางคนที่มีความแข็งแกร่งมากกว่าบรรพชนแห่งการทำลายล้างและบรรพชนศักดิ์สิทธิ์ด้วยซ้ำและในที่สุดมันก็เหลือเวลาเพียงแค่10อาณาจักรก่อนที่หายนะครั้งใหญ่จะเดินทางมาถึงซึ่งเสี่ยวจูภรรยาของเย่ทีก็เป็นคนแรกที่สามารถยกระดับกลายเป็นบรรพชนผู้แข็งสุดได้หลังจากนั้นเย่ชิงเฉินเย่ชิงเย่และเย่จูก็ได้รับการยกระดับกลายเป็นบรรพชนผู้แข็งสุดอย่างต่อเนื่องและในขณะนี้เผ่ามนุษย์มีบรรพชนในขอบเขตผู้แข็งสุดแล้ว4คนและถ้าหากจัดแบ่งตามกองกำลังต่างๆระดับที่ต่ำที่สุดของเผ่ามนุษย์นั้นก็คงจะสามารถประเมินได้ว่าเป็นกองกำลังที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงเพราะพวกเขานั้นมีผู้ตนที่แข็งเฉกเช่นเย่เทียและตราบใดที่เย่เทียนยังไม่ร่วงโรยแม้แต่กองกำลังระดับมีชื่อเสียงเหล่านั้นก็ยังไม่กล้าที่จะบุกรุกเผ่ามนุษย์และในวันนี้ผู้นำกองกำลังมหาอำนาจจำนวนมากนอกเหนือจากมนุษย์ก็ได้ทำการเปิดการประชุมขึ้นมาและผู้นำของพวกเขาก็คือเผ่าพันธุ์แห่งการทำลายล้างจากดินแดนแห่งการทำลายล้างและดินแดนศักดิ์สิทธิ์ต้องห้ามแห่งความมืดที่มีเยาวชนศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้นำเยาวชนแห่งการทำลายล้างภายในปัจจุบันเยาวชนมิติเทพราเยาวชนพระกาและเยาวชนศักดิ์สิทธิ์นั้นมีความแข็งแกร่งมากกว่าในอดีตเป็นอย่างมากเช่นกันและก็ถือว่าพวกเขานั้นได้มาถึงระดับเยี่ยมการในขอบเขตบรรพชนระดับสูงสุดแล้วและไม่ได้อ่อนแอไปกว่าบรรพชนโบราณเหล่านั้นเลยแม้ว่าพวกเขานั้นจะเป็นบรรพชนระดับสูงสุดแต่ถ้าหากพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับบรรพชนระดับผู้แข็งสุดพวกมันจะสามารถบดขยี้พวกเขาได้อย่างง่ายดายบรรพชนขอบเขตผู้แข็งสุดก็เป็นเสมือนกับอาวุธดาบพัดระดับสูงสุดที่มาจากอวกาศดูดังนั้นมูลค่าของพวกมันจึงสูงไปอย่างมากเว้นแต่ว่าจะเป็นบรรพชนระดับผู้แข็งสุดในระดับที่2ขึ้นไป พวกเขานั้นจะมีค่ามากกว่าเย่เทียนได้ทำลายนิกายเฮตีและด้วยทรัพยากรมากมายที่เขารวบรวมมาได้เขานั้นสามารถบ่มเพาะบรรพชนระดับผู้สูงสุดได้เพียงไม่กี่คนเท่านั้นดังนั้นยกเว้นธรรมนุษย์กอรังอื่นๆภายในเมืองฮับอย่างของมือก็ไม่ได้มีบรรพชนระดับผู้แข็งสุดอยู่เลยดังนั้นตัวตนของบรรพชนผู้แข็งสุดจึงถือว่าเป็นตำนานสำหรับพวกเขาและมันไม่ได้มีอยู่ในกอรังระดับทั่วไปบรรพชนแห่งการทำลายล้างอะไรคือเหตุผลหลักที่เราทำการจัดการประชุมขึ้นมาหายนะครั้งใหญ่กำลังจะเดินทางมาถึงแล้วแม้พวกเราจะไม่เคยพบกับหายนะครั้งใหญ่มาก่อนแต่จากข้อมูลที่รับมาเพียงเดียวมันก็แสดงให้เห็นว่าหายนะครั้งใหญ่นั้นน่ากลัวไปอย่างมากแม้แต่บรรพชนระดับสูงสุดเช่นพวกเราทั้งหมดก็อาจจะต้องพบกับความตายในวาระอันใกล้นี้บรรพชนระดับสูงสุดผู้หนึ่งได้กล่าวออกมาบรรพชนแห่งการทำลายล้างที่ยิ้มได้กล่าวออกมาว่าพวกเจ้าจะสามารถทำอะไรได้เพราะเมื่อหายนะครั้งใหญ่เดินทางมาถึงความแข็งแกร่งของพวกเรานั้นก็เปรียบเสมือนกับมดปลวกเว้นแต่พวกเราจะทำการซ่อนตัวแต่ถึงแม้พวกเราจะทำการซ่อนตัวมันก็ยังเป็นเรื่องง่ายที่พวกเขาจะสามารถค้นพบพวกเราได้ซึ่งมันนั้นจะขึ้นอยู่กับโชคชะตาของพวกเจ้าเท่านั้นแต่ถ้าหากพวกเจ้าโชคดีมากพอพวกเจ้าก็อาจจะสามารถซ่อนตัวหลบหนีออกไปได้แต่ถ้าหากพวกเจ้าโชคร้ายพวกเจ้าอาจจะต้องตายทันทีแล้วทำไมพวกเราไม่ทำการร่วมมือกันล่ะบางทีพวกเราก็อาจจะมีชีวิตรอดบรรพชนระดับสูงผู้หนึ่งได้ทำการเสนอแนะทำการร่วมมือกันดังนั้นเลยและพวกเราจะทำการร่วมมือกันไม่แค่ไหนมันก็ไม่สามารถที่จะต่อสู้กับบรรพชนระดับผู้แข็งสุดได้เพราะเมื่อหายนะครั้งใหญ่เดินทางมาถึงพวกเจ้านั้นรู้หรือไม่ว่ามันมีมหาอำนาจกี่คนกันที่อยู่ในขอบเขตบรรพชนผู้แข็งสุดแม้แต่บรรพชนโบราณเหล่านั้นที่มีชีวิตรอดจากหายนะครั้งใหญ่ก็ยังไม่กล้าที่จะปรากฏตัวขึ้นมาเพราะเกรงว่าพวกเขานั้นจะถูกเปิดเผยตำแหน่งดังนั้นการร่วมมือจึงไม่มีประโยชน์และในปัจจุบันมันมีเพียงสองวิธีเท่านั้นที่จะมีชีวิตรอดบรรพชนแห่งการทำลายล้างได้ทำการกล่าวแนะนำวิธีรอดดังนั้นเลยบรรพชนหลายคนมีความรู้อยากเห็นเป็นอย่างมากดังนั้นบรรพชนแห่งการทำลายล้างจึงได้กล่าวมาว่าวิธีแรกก็คือการเข้าร่วมกับกองกำลังต่างโลกเหล่านั้นถ้าหากพวกเขายอมรับพวกเราพวกเราก็มีความหวังที่จะมีชีวิตรอดต่อไปส่วนวิธีที่สองก็คือค้นหาสถานที่ที่เราจะสามารถซ่อนตัวได้เช่นสถานที่พิเศษสถานที่ที่สามารถปกปิดเวลาที่มิติขึ้นมาได้จากนั้นก็ใช้ทักษะรอบเลนในระดับเยี่ยมกันของพวกเราและถ้าหากพวกเจ้าโชคดีพวกเจ้านั้นก็จะไม่ถูกค้นพบแต่บรรพชนระดับผู้แข็งสุดนั้นจะวรังไปอย่างมากและข้าก็ไม่สามารถบอกได้ว่าพวกเรานั้นจะสามารถซ่อนตัวจากพวกมันได้หรือไม่เขาร่วมกับกองกำลังต่างโลกหรือทำการซ่อนตัวอย่างนั้นหรือสองวิธีนี้ไม่ใช่ว่าพวกเขานั้นจะคิดไม่ได้แต่พวกเขาไม่กล้าได้พูดออกมามากกลัวแต่ตอนนี้บรรพชนแห่งการทำลายล้างได้กล่าวมาแล้วแต่ทั้งสองวิธีนี้มันก็ยังมีความเสี่ยงที่สูงมากอยู่ดีบรรพชนผู้หนึ่งได้กล่าวออกมามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่มันจะมีความเสี่ยงสูงแต่มันก็ไม่มีทางที่พวกเราจะสามารถได้รับการยกระดับกลายเป็นบรรพชนระดับสูงสุดได้ในตอนนี้บรรพชนศักดิ์สิทธิ์ถึงกับถอนหายใจออกมา แล้วเผ่ามนุษย์ลาแล้วทันใดนั้นอวชนผู้หนึ่งก็ได้กล่าวถามขึ้นว่าเผ่ามนุษย์อย่างนั้นเลยภายในปัจจุบันเผ่ามนุษย์นั้นมีระดับอวชนอยู่เป็นจำนวนมากพวกเขามีอวชนระดับสูงสุดมากกว่าหลายสิบคนและสำหรับอวชนแห่งกลวิธีนั้นลึกลับไปอย่างมากเพราะเขาแทบจะไม่บอกตัวออกมาเลยภายในเหตุการณ์ต่างๆและพวกเขาเองก็ยังไม่เคยเห็นอวชนแห่งกลวิธีมาเป็นเวลานานมากแต่และมันก็มีข่าวลือมาว่าอวชนแห่งกลวิธีนั้นได้มาถึงขอบเขตอวชนผู้แข็งสุดเป็นที่เรียบร้อยแล้วแต่ข้อมูลดังกล่าวก็ยังไม่รับการยืนยันอวชนเทพสงครามอวชนแห่งกลวิธีนั้นก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของประตูศักดิ์สิทธิ์แห่งสงครามของเจ้าเขานั้นได้รับการยกระดับกลายเป็นอวชนผู้แข็งสุดแล้วใช่หรือไม่และเผ่ามนุษย์นั้นมีความมั่นใจที่จะรอดพ้นจากหายนะครั้งใหญ่นี้ได้หรือไม่อวชนมิติในกระดาษได้ทำการกล่าวถามอวชนเทพแห่งสงครามแต่อวชนเทพแห่งสงครามก็ได้กล่าวตอบกลับด้วยรอยยิ้มที่บิดเบี้ยวอชนแห่งกลวิธีนั้นได้ทำการติดต่อพวกเรามานานมากแต่แม้ว่าเขาจะเคยเป็นสมาชิกของประตูสิทธิ์แห่งสงครามก็ตามแต่แก่นแท้ของเขานั้นยังคงอยู่ในเผ่ามนุษย์และเผ่ามนุษย์นั้นก็สว่างไปอย่างมากในตอนนี้พวกเราจะกล้ากล่าวหาว่าเผ่ามนุษย์เป็นส่วนหนึ่งของประตูสิทธิ์แห่งสงครามได้อย่างไรดังนั้นพวกเราจึงไม่ค่อยรู้อะไรมากนักเกี่ยวกับความลับของเผ่ามนุษย์และการมีอยู่ของอวชนแห่งกลวิธีจากนั้นอวชนศักดิ์สิทธิ์ก็ได้กล่าวออกมาว่าอวชนเทพสงครามเจ้าช่วยทำการติดต่อกับอวชนแห่งกลวิถีได้หรือไม่และถามเผ่ามนุษย์ว่าพวกเราจะสามารถจัดการกับหายนะครั้งใหญ่นี้ได้อย่างไรถ้าหากเผ่ามนุษย์นั้นแน่ใจว่าจะสามารถรอดพ้นจากหายนะครั้งใหญ่ไปได้พวกเรานั้นก็ยินดีที่จะเข้าร่วมกับเผ่ามนุษย์ใช่แล้วพวกเราเต็มใจที่จะเข้าร่วมกับเผ่ามนุษย์แต่หลักอวชนทุกคนต่างก็ตอบกลับอย่างรวดเร็วเพราะเมื่อหายนะครั้งใหญ่เดินทางมาถึงผู้คนเหล่านี้ต่างก็เกรงกลัวความตายดังนั้นพวกเขาจึงอยากที่จะมีชีวิตต่อได้ข้าจะทำการสอบถามให้อวชนเทพสงครามที่ทำการตอบกลับอย่างช่วยไม่ได้และเพียงแค่ความคิดดีอวชนเทพสงครามก็เดินทางมาถึงด้านนอกของโลกอวชนต้องห้ามที่เป็นที่อยู่ของพมนุษย์ซึ่งโลกอวชนต้องห้ามภายในปัจจุบันนั้นมันได้เหนือกว่าโลกอวชนและได้มาถึงระดับขอบเขตโลกอวชนผู้แข็งสุดเป็นที่ระบายแรงดังนั้นสภาพแวดล้อมในการบ่มเพาะจึงมีระดับที่สูงกว่าโลกอวชนที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติเป็นอย่างมากและสถานที่แห่งนี้ก็ได้พัฒนาจนกลายเป็นแก่นแท้ของเผ่ามนุษย์อย่างสมบูรณ์ส่วนโลกอวชนของเผ่ามนุษย์ที่อยู่ในแดนสิทธิ์ต้องห้ามแห่งความมืดและแห่งนั้นก็ได้กลายเป็นสาขาของเผ่ามนุษย์แทนและหลังจากการเสริมของเย่เทียมันนั้นก็เป็นเรื่องยากสำหรับอวชนที่สามารถสอบในสถานการณ์เพียงเล็กน้อยของโลกอวชนต้องห้ามได้และเมื่ออวชนที่มีสงครามเดินทางมาถึงอวชนของเผ่ามนุษย์ก็สามารถค้นพบตัวตนเขาได้อย่างรวดเร็วอวชนที่มีสงครามเจ้ามาทำอะไรในที่แห่งนี้อวชนเผ่ามนุษย์คนหนึ่งได้ทำการสอบถามออกไปข้าต้องการพบอวชนแห่งกลวิธี บรรพชนเทพสงครามได้กล่าวมาตามตรงเอาละข้าจะทำการสอบถามให้แต่ข้าก็ไม่สามารถรับประกันได้ว่าบรรพชนแห่งกฎวิธีนั้นจะต้องการพบเจ้าหรือไม่เช่นกันบรรพชนเผ่ามนุษย์ผู้หนึ่งได้กล่าวมาเพราะท้ายสุดแล้วแม้แต่บรรพชนเผ่ามนุษย์เองก็ยังไม่เคยเห็นบรรพชนแห่งกฎวิธีมานานมากแล้วดังนั้นไม่ช้าบรรพชนเผ่ามนุษย์จึงได้ทำการส่งข้อความไปพบกับเย่เทียนซึ่งในความเป็นจริงแล้วเย่เทียนก็สามารถรับรู้ได้เช่นกันว่าบรรพชนเทพสงครามเดินทางเข้ามาเพราะท้ายสุดแล้วในตอนนี้เขาไม่ได้อยู่ในสภาวะการฝึกฝนแต่ทั้งเขาจึงสามารถรับรู้เรื่องราวในโลกภายนอกได้ตลอดเวลาแม้ว่าเขาจะสามารถคาดเดาจุดประสงค์ของบรรพชนเทพสงครามได้แล้วซึ่งมันก็ทำให้เขานั้นลังเลอยู่ครู่หนึ่งว่าเขาจะพบบรรพชนเทพสงครามหรือไม่หรือมันไปเถอะเราไปพบเขาก่อนดีกว่าร่างประตานของเย่ทีได้ปรากฏตัวที่ด้านนอกของโลกบรรพชนต้องห้ามและได้พบกับบรรพชนเทพสงครามคารวะบรรพชนแห่งกลวิธีบรรพชนเทพสงครามได้กล่าวมาด้วยความเคารพนี่เป็นครั้งแรกในรอบเวลาอันยาวนานที่เขาได้พบบรรพชนแห่งกลวิธีและเมื่อมาถึงจุดนี้เขาเองนั้นก็ตกใจเล็กน้อยมันก็เนื่องมาจากออร่าของบรรพชนแห่งกลวิธีนั้นมันอยู่ไกลเกินกว่าการของเขาไปแล้วซึ่งมันไม่ใช่ออร่าของบรรพชนสูงสุดจะมีได้อย่างแน่นอนบรรพชนระดับผู้แข็งสุดดังนั้นเลยบรรพชนเทพสงครามสามารถรับรู้ได้ทันทีแต่เห็นชัดว่าเย่เทียนสามารถเข้าสู่ขอบเขตของบรรพชนผู้แข็งสุดได้แล้วมันนั้นเป็นไปตามข่าวลือที่เขาได้รับมาบรรพชนเทพสงครามจะต้องการสอบถามอะไรจากข้าจากนั้นเลยเย่เทียนได้ทำการสอบถามดังนั้นบรรพชนเทพสงครามจึงได้กล่าวถามออกมาว่าบรรพชนแห่งกฎวิธีในตอนนี้บรรพชนของบิดาครับของมุดของพวกเราทั้งหมดกำลังทำการรวมตัวประชุมกันซึ่งพวกเขาทุกคนนั้นต่างกำลังพูดคุยกันว่าจะสามารถจัดการหายนะครั้งใหญ่นี้อย่างไรและในฐานะตัวแทนข้าจึงอยากจะกล่าวถามว่าเผ่ามนุษย์ของท่านนั้นจะสามารถรับมือกับหายนะครั้งใหญ่ครั้งนี้ได้หรือไม่และถ้าหากเผ่ามนุษย์สามารถรับมือกับมันได้ระดับบรรพชนทั้งหมดก็อยากจะเข้าร่วมกับเผ่ามนุษย์และกลายเป็นกำลังสำรองที่ภายใต้อานัตของเผ่ามนุษย์ได้บรรพชนเทพสงครามเจ้ากลับไปบอกพวกเขาเถอะว่าเผ่ามนุษย์ของข้านั้นไม่มีความสามารถในการรับมือกับหายนะครั้งใหญ่ได้เย่เทียนได้ทำการตอบกลับบรรพชนแห่งกฎวิธีเผ่ามนุษย์ของท่านนั้นไม่สามารถรับมือกับหายนะครั้งใหญ่ได้จริงๆอย่างนั้นเลยบรรพชนเทพสงครามได้กล่าวถามออกมาอย่างจริงจังเด่นเย่เทียนจึงได้ตอบกลับออกไปว่าแต่เมื่อหายนะครั้งใหญ่เดินทางมาถึงปรสิตแห่งสงครามนั้นสามารถเข้ามาหลบภัยภายในอาณาเขตของเผ่ามนุษย์ได้แต่สำหรับกำลังอื่นๆนั้นพวกเขาไม่สามารถทำได้ทำไมอย่างนั้นเลยบรรพชนเทพสงครามต้องการจะทราบเหตุผลมันก็เป็นเพราะว่าเผ่ามนุษย์ของข้านั้นไม่สามารถปกป้องกำลังทั้งหมดได้เย่เทียนได้ถอนใจออกมาว่าเจ้ารู้หรือไม่ว่ากำลังต่างโลกเหล่านั้นทรงพลังไม่แค่ไหนซึ่งบรรพชนระดับผู้แข็งสุดนั้นมันถูกแบ่งออกเป็นระดับด้วยกันระดับแรกระดับที่2และระดับที่3และยังมีบรรพชนผู้จงโคภาที่เหนือกว่าขอบเขตบรรพชนผู้แข็งสุดซึ่งมันมีกำลังต่างโลก6แห่งที่มีบรรพชนผู้จงโคภา และกอรังต่างโลกทั้งหกแห่งนั้นก็เป็นกอรังที่อยู่เบื้องหลังของดินแดนต้องห้ามหลักทั้งหกซึ่งเผ่ามนุษย์ของพวกเรานั้นไม่ใช่คู่ต่อสู้ของพวกเขาเลยแต่เมื่อใดก็ตามที่พวกเราทำการปกป้องกอรังทั้งหมดเผ่ามนุษย์ของพวกเราจำเป็นจะต้องเผชิญหน้ากับกอรังของฝ่ายตรงข้ามทั้งหมดด้วยเช่นกันและเมื่อหายนะครั้งใดเดินทางมาถึงกอรังต่างโลกตอนดีพวกเขาต้องการที่จะสังหารและทำลายล้างพิธีต้องห้ามแห่งความมืดทั้งหมดซึ่งด้วยความสามารถทั้งหมดของข้านั้นเพียงเดียวการปกป้องเผ่ามนุษย์นั้นก็ถือว่าเป็นขีดจำกัดมากแล้วข้าเข้าใจแล้วขอบคุณมากบรรพชนแห่งกลวิธีบรรพชนเทพสงครามรู้สึกขอบคุณหลังจากนั้นบรรพชนเทพสงครามก็เดินทางกลับไปบรรพชนเทพสงครามบรรพชนแห่งกลวิธีได้พูดอะไรออกมาว่าเราบรรพชนได้ทำการสอบถามออกมาอย่างเร่งรีบบรรพชนเทพสงครามได้ถอนหายใจได้กล่าวออกมาว่าเผ่ามนุษย์ได้บอกแก่ข้าว่าพวกเขาไม่สามารถปกป้องเราได้เราแม้แต่พวกเขาเองก็ยังไม่มีความมั่นใจว่าจะรอดพ้นจากหายนะครั้งใหญ่ได้หรือไม่เพราะเมื่อพวกเขาทำการยอมรับเราพวกเขาจะต้องเผชิญหน้ากับภัยคุกคามจากกอรังต่างโลกยิ่งขึ้นแต่พวกเขาจึงไม่เห็นด้วยกับข้อเสนอดังกล่าวให้เผ่ามนุษย์ประสบข้าเองก็ไม่คิดว่าบรรพชนแห่งกลวิธีจะเห็นด้วยอยู่แล้วหรือมันไปซะเถอะพวกเราจะต้องรีบหาที่ซ่อนที่ปลอดภัยก่อนหลังจากนั้นเหล่าเยาวชนก็รีบจากไปทีละคนซึ่งเยาวชนเหล่านี้บางคนก็ต้องการที่หาที่ซ่อนภายในพิภพแห่งความมืดแห่งดีและก็มีบางคนที่จะพยายามเข้าร่วมกับกองกำลังต่างโลกแต่อย่างไรก็ตามเยาวชนเหล่านี้ก็ไม่เคยปรากฏตัวขึ้นมาอีกเลยและเมื่อเวลาผ่านไปก็เริ่มที่จะเข้าใกล้กับหายนะครั้งใดของพิภพแห่งความมืดมากขึ้นเรื่อยๆและในวันนี้เย่เทียนก็ทำการรวบรวมเผ่ามนุษย์ทั้งหมดจากพิภพแห่งความมืดทั้งหมดและให้เหล่าเยาวชนทำการนำพาเผ่ามนุษย์กลับมายังดินแดนหรือทำการเปิดประตูมิติในเวลาและปล่อยให้เผ่ามนุษย์นั้นเดินผ่านประตูมิติเวลากลับคืนสู่อาณาจักรเตาซานซึ่งเผ่ามนุษย์นั้นมีจำนวนมากเกินไปภายในพิภพแห่งความมืดทั้งหมดดังนั้นมันจึงใช้เวลานานไปอย่างมากในการรวบรวมพวกเขากลับมาและเพื่อรองรับเผ่ามนุษย์เหล่านี้เยาวชนเผ่ามนุษย์จึงได้สร้างโลกจำนวนมากภายในอาณาจักรเตาซานแห่งนี้ซึ่งมันต้องใช้เวลามากกว่าหลายอาณาจักรกว่าที่พวกเขาจะสามารถอพยพเผ่ามนุษย์ทั้งหมดได้อย่างสมบูรณ์และจนถึงตอนนี้ดินแดนของเผ่ามนุษย์ก็มีโลกเยาวชนต้องห้ามเป็นแกนกลางของดินแดนเผ่ามนุษย์ส่วนโลกเยาวชนอื่นๆนั้นพวกมันต้องถูกละทิ้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วซึ่งกองกำลังเล็กๆบางส่วนที่ไม่ทราบถึงสถานการณ์ดังกล่าวก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากที่เห็นว่าเผ่ามนุษย์นั้นได้ทำการละทิ้งสถานที่หลายแห่งหรือแม้กระทั่งโลกเยาวชนเดินพวกเขาจึงเริ่มตั้งถิ่นฐานในโลกเยาวชนเหล่านี้และสถานที่ต่างๆที่เคยเป็นของเผ่ามนุษย์มาก่อนและการที่เผ่ามนุษย์กำลังเตรียมตัวเยาวชนของกำลังอื่นๆก็กำลังเตรียมตัวเช่นกันพวกเขาทั้งหมดนั้นได้ยอมสละอำนาจที่ไม่สามารถรักษาเอาไว้ได้และเลือกที่จะทำการซ่อนตัวทุกคนแต่ตราบใดที่พวกเขาโชคดีมากพอพวกเขาก็จะมีชีวิตรอดต่อไปได้ณภูเขายักษ์แห่งภัยพิบัติบรรพชนโบราณที่เป็นออร่าแห่งความหายนะได้ปรากฏตัวขึ้นซึ่งเยาวชนโบราณผู้นี้ที่ได้กับเยาวชนผู้แก่สุดและเขานั้นก็เป็นเยาวชนโบราณที่มาจากภูเขายักษ์แห่งภัยพิบัติดังนั้นไม่เพียงแต่เขาจะมีความแข็งแกร่งทางกายภาพเท่านั้นแต่ยังเก่งในเรื่องคาถาไม่ว่าตัวตนของศัตรูจะอยู่ระยะไกลไปอย่างมากแต่เพียงแค่เส้นผมเพียงแค่เส้นเดียว ก็สามารถได้คำสาปใส่คู่ต่อสู้จนตายได้แล้วและเมื่อฝ่ายนั้นแต่มีร่างคัดลอกและร่างหลักอีกเป็นจำนวนมากแต่ตราบใดที่ร่างอวตารร่างหนึ่งได้ถูกค้นพบและได้ถูกสังหารลงร่างกายทั้งหมดของอีกฝ่ายก็จะถูกสังหารลงในทันทีดังนั้นอวชนโบราณของภูเขายักษ์แห่งหายนะจึงมีพลังที่น่าหวาดกลัวเป็นอย่างมากและในช่วงเวลาสั้นๆอีกด้านหนึ่งของประตูมิติมันก็มีผู้โดยอันดับที่3ในขอบเขตผู้แข่งสุดก็เข้ามาและเอวชนผู้แข่งสุดมากกว่าหลายสิบคนและอวชนโบราณระดับธรรมดานับบนคนในเหตุการณ์คราวนี้ภูเขายักษ์แห่งหายนะได้ทำการรวบรวมกำลังไว้มากมายและยิ่งไปกว่านั้นพวกเขายังสามารถส่งผู้ตนเข้ามาเพิ่มเติมได้ตลอดเวลานอกเหนือจากภูเขายักษ์แห่งหายนะและกำลังต่างโลกอื่นๆก็เตรียมพร้อมรอให้ภัยพิบัติของวิทยาภาพความมืดเดินทางมาถึงตุ้มหายนะครั้งแรกของวิทยาภาพความมืดเดินทางมาถึงแล้วและในตอนนี้กฎเกณฑ์ของวิทยาภาพความมืดก็ได้รับการเปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยมันนั้นไม่ทำการปิดกั้นมหาอำนาจต่างโลกอีกต่อไปซึ่งผู้มีอำนาจต่างโลกตอนนี้ต่างก็คุ้นเคยกับการเปลี่ยนแปลงของหายนะครั้งใหญ่เป็นอย่างดีเปิดรูปแบบค่ายกลขนาดใหญ่ซะเย่เทียนได้ทำการออกคำสั่งออกไปและทันใดนั้นดินแดนเผ่ามนุษย์ทั้งหมดก็ได้เปิดรูปแบบค่ายกลขนาดใหญ่จำนวนไปทั่วและอวชนจำนวนประทศเผ่ามนุษย์ก็ได้ประจำตำแหน่งของพวกเขาที่อยู่ในค่ายกลรูปแบบป้องกันต่างๆและยังมีอวชนมนุษย์หลายคนที่คอยสร้างค่ายกลป้องกันขึ้นมาตลอดเวลาและเมื่อเย่เทียนทำการออกคำสั่งแรกว่าเขานั้นแต่ไม่อนุญาตให้เยาวชนคนใดเดินทางออกไปด้านนอกค่ายกลเด็ดขาดเมื่อเช่นนั้นคนผู้นั้นจะถูกสังหารลงในทันทีและเย่เทียนเองก็ทำการคัดร่างกายของเขาอีกตู้ร่างกายหลักของเย่เทียนนั้นจะอยู่ในเผ่ามนุษย์ส่วนร่างกายคารอกของเย่เทียนจะออกไปทำการแย่งชิงคิดตั้งแต่กำเนิดและเมื่อมหาอำนาจต่างโลกตอนนั้นทำการรุกรานเผ่ามนุษย์ร่างกายคารอกของเย่เทียนก็จะสามารถเข้ามาช่วยเหลือได้ตลอดเวลาเอานะครับจบแล้วผมตอนนี้ค้างอีกแล้วนะครับผมเอามาชมกันตอนในตอนหน้าดีกว่านะครับว่าเหตุการณ์นี้จะเป็นอะไรต่อไปนะครับผมเอานะครับถ้าประการใดก็ขออภัยนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวด้วยนะครับของครับ